ครับ
ยังยัง
สวัสดีครับคนดูทั้ง แปดหมื่นสี่พัน คนที่ยังไม่ได้เข้ามานะครับผม <laughs> โอ้โหเสียงชัดเจนครับผมได้ยินแล้วครับคุณใหม่คุณไม่ต้องไปเปิดฟังแล้วครับ
เดี๋ยวเรามาพูดคุยกับ ทางด้านของทนายอัศวิน
โอเค เรียบร้อย
สวัสดีทั้งสองเพจนะครับอันนี้เพจอะไรนะ
พระสิ้นคิดยาว
เพจพระสิ้นคิดหลวงตาสินทรัพย์จนะธรรมโมกับเพจครูบาฉายนะครับอัปเดตสถานการณ์นะครับวันนี้ก็ อยากจะมาเชิญชวนนะครับ พี่น้องนะครับญาติธรรมทุกท่านนะครับได้ร่วมกันกิจกรรมในวันพรุ่งนี้ก็คือการ คืนผืนป่าคืนชีวิตให้ผืนป่านะครับกับหลวงตาสินทรัพย์นะครับโดยจังหวัดอุบลราชธานีนะครับหลายหน่วยงานด้วยกันไม่ว่าจะเป็นของในส่วนของมหาดไทยนะครับในส่วนของป่าไม้ในส่วนของกรมทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับก็ได้ แล้วก็ในส่วนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับก็ได้ร่วมกันจัดกิจกรรมดีๆขึ้นนะครับในวันพรุ่งนี้คือวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยร่วมกับคณะศิษย์ของหลวงตาสินทรัพย์นะครับไม่ว่าจะเป็นบริษัทเชอร่าจำกัดมหาชนบริษัท ห้าห่วงนะครับน้ำมันพืชเกสรนะครับ พนสินกรุ๊ปนะครับ ฮะโรสฟาร์มาซีนะครับ เหรียญไทยกรุ๊ปนะครับบริษัทข้าวแหลมทองนะครับร้านข้าวแหลมทองที่ขอนแก่นนะครับแล้วก็ในเครือของกาลิเลโอนะครับ กาลิเลโอคอนโดนะครับผมก็ได้ ร่วมกันในการรังสรรค์กิจกรรมดีๆขึ้นเมื่อวานก็ต้องขออนุโมทนากับ บริษัทเชอร่าจำกัดมหาชนและผลิตภัณฑ์ห้าห่วงด้วยนะครับคุณองค์ออนก็ได้ ถวายปัจจัยกับหลวงตาในโอกาสที่เป็นวันครบรอบวันคล้ายวันเกิดของหลวงตาวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับก็จำนวน สองล้านบาทเพื่อได้สนับสนุนงานพระศาสนาของหลวงตาสินทรัพย์จนะธรรมโมนะครับผม แล้วก็อัปเดตครูบาฉายครูบาฉายท้องเสียนะครับช่วงนี้เพราะว่ากินอาหารไปแล้วก็ท้องเสียบ่อยๆก็ยังปกติอยู่นะครับ ก็ ไม่เป็นไรนะครับไม่ต้องเป็นห่วงเพราะญาติธรรมถามมาทั้งหลายช่องทางด้วยกันก็อย่าลืมนะครับก็อย่าลืมมาร่วมบุญกันนะครับในการ ทำกิจกรรมปลูกป่าในวันพรุ่งนี้เชิญนะครับทุกภาคส่วนเลยนะครับทั้งพ่อค้าประชาชนก็มาร่วมบุญกันได้เดี๋ยวพี่ท็อปกับพี่ใหม่ก็จะไปถ่ายทำโซนข้างหน้าต่อแล้วครับผม ถูกไหมล่ะใหม่
สวัสดีค่ะนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศที่ศาลาสิ้นคิดศาลาหอฉันวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ในขณะนี้นะคะซึ่งก็มีญาติธรรมแล้วก็คณะลูกศิษย์หลวงตาไม่ว่าจะเป็นศิลปินดารานักร้องนักแสดงหรือว่า พี่ๆหลายๆท่านนะคะจากหลายๆบริษัทนี่ก็คือพี่บีน้ำมันพืชเกสรสวัสดีค่ะพี่แอดพี่หลีบริษัทเหรียญไทยแล้วก็พี่เพชรพี่อ้วงนะคะพี่ๆก็ได้ ทยอยเดินทางกันเข้ามาถึงที่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์กันบ้างแล้วนะคะ ก็คือพี่ๆบางท่านก็มาถึงตั้งแต่เมื่อวานนะคะก็มา นอนพักปฏิบัติธรรมเพื่อที่จะร่วมกิจกรรมในวันคล้ายวันเกิดของท่านหลวงตานะคะแล้วก็ร่วมกิจกรรมปลูกป่ากับท่านหลวงตานะคะ นี่ก็คือเป็นภาพบรรยากาศที่ญาติธรรมแล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาบางส่วนก็ได้เริ่มเดินทางเข้ามาถึงที่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์กันบ้างแล้วนะคะ
โลก ขอโอกาส ครูบาอาจารย์ คณะแม่ชีและก็ ภรรยามาวันนี้พูดก่อนฉันหลัง
มีคนสงสัยว่าตีนแพะภูเขาเป็นยังไง
วันนี้ วันที่สิบ มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก อากาศดีเนาะวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ ก็ ประจำ ทุกวัน ก่อนฉัน ที่คณะสงฆ์ แล้วก็คณะแม่ชีได้พิจารณาอาหาร หลวงตาก็จะพูดทุกวัน นะ อ่ะมีสาระมั่งไม่มีสาระมั่ง นะ นะ หวังว่าจะเกิดประโยชน์ไม่มากก็น้อยเนาะ ธรรมะ นะหรือเรียกว่าศาสนาพุทธเรา นะ หลวงตาพูดตลอด หลายปีมานะ หลวงตาก็จะพูดแต่เรื่อง ทุกข์ และก็ความดับลงแห่งทุกข์ นะ เป็นธรรมดานะ ที่คนชอบแล้วก็ไม่ชอบ นะ มันเป็นธรรมคู่กันอยู่แล้ว มีกลางคืนแล้วมีกลางวัน มีนินทาย่อมมีสรรเสริญ นะ มียศเสื่อมยศมีลาภเสื่อมลาภ นะ มีดังก็มีดับ นะมีเกิดขึ้นก็ต้องมีดับลง นะ เป็นเรื่องของอนิจจังจริงๆเนาะ นี่ล้วนเป็นธรรมะ นะ ชื่อของธรรมะ อาจจะสละสลวย แต่ธรรมะจริงๆนะเรียกว่าเป็นสัจจะ หรือเรียกว่าเป็นความจริง นะ เมื่อสังคมใด นะ รับรอง นะ ออกห่างจากความจริง มากเพิ่มขึ้นเท่าใด คนที่จะพูดความจริงก็จะโดนรังเกียจมากเท่านั้น พระพุทธเจ้าเคยตรัสไว้ว่าศาสนาพุทธเราจะเสื่อม ไม่ได้เสื่อมเพราะดินฟ้าอากาศไม่ได้เสื่อมเพราะศาสนาอื่นและที่อื่นเลย เสื่อมเพราะพุทธบริษัทสี่ อ่ะ อ่ะ หรือสัทธรรมปฏิรูป อ่ะ แต่สำหรับวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ หลวงตา พูดตลอดศาสนาคือคน ศาสนาคือใจคน ไม่ใช่สิ่งอื่น เมื่อใจคน เสื่อมจากศีลจากธรรม นะ คนก็ไม่ต่างจากสัตว์ เพราะศีลธรรมนี่แหละ เป็นสิ่งที่จำแนก นะระหว่างคนกับสัตว์ นะ เพราะฉะนั้น สังคมปัจจุบันนี้ยิ่งต้องการธรรมะเป็นอย่างยิ่ง นะ เพื่อจะป้องกันรักษาโรคบ้าความคิดปรุงแต่ง นะ เพราะฉะนั้น สังคมทุกวันนี้ ไม่ใช่คนดีลดลงคนชั่วเพิ่มขึ้น แต่ทุกวันนี้ไม่รู้จักแยกแยะด้วยซ้ำว่าอะไรดีอะไรผิดอะไรถูกอะไรดีอะไรชั่ว มั่วกันไปหมด นะ ด้วยทิฏฐิแห่งตน นะ แต่ศาสนาพุทธ มาฝึกเพื่อทำลายตน นะ ไม่ใช่มาทำลายผู้อื่นสิ่งอื่นเลย นะ เพราะฉะนั้นโอปนยิโก น้อมเข้าสู่ใจตน แก้ไขตนรักษาใจตนไม่ใช่ไปรักษาคนอื่น นะ ทำดีดีทำชั่วชั่ว นะ ดีอย่าดีแต่ปาก ดีให้มันถึงใจ นะ จำไว้ ศาสนาพุทธของเรา อะ เป็นกลางๆพุทธศาสนานี่เป็นสากลไม่ใช่เป็นของคนใดคนหนึ่ง อะ อะ ผิดถูกชั่วดี อะ ย่อมรู้แก่ใจตัวเอง นะ เรียกว่าปัจจตัง นะรู้ได้เฉพาะตน นะ มันจะไปรู้สิ่งข้างนอกรู้คนอื่น ฮะ ถ้าใจเรา ตั้งมั่น อยู่ในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อย่างแท้จริงแล้ว นะ ไม่มีอะไรหรอกที่จะทำให้จิตใจเรานี้หวั่นไหว ห่างออกจากศีลจากธรรมได้นี่เรียกว่าศาสนา นะ เดี๋ยวนี้ ศาสนามันมีแต่เปลือก อะ ใช้แต่ปรัชญาใช้แต่โวหารเพื่อเชื่อเฉือนกัน นะ นั่นเลย เรียกว่าธรรมะเลย ธรรมะมันต้องเอามาฝึกตนสอนใจตนแก้ไขตน ไม่ใช่เอาไปทิ่มแทงคนอื่น เพราะฉะนั้น จงเฝ้ามีสติดูใจตนใช้สติอย่าใช้อารมณ์ นะ จำไว้ อารมณ์ชั่ววูบ อาจนำทุกข์มาให้ยาวนาน ทุกวันนี้ ใจคนนี่แหละ เล่าร้อน ใจคนนี่แหละ เสียดแทงกันเสียดแทงตน นะ
หลวงตามีคำถามครับ จากคุณเปรม หลวงตาเคยพูดว่าศีลตั้งมาภายหลัง งั้นพระที่ต้องปาราชิกแต่กลับตัวกลับใจ สามารถฝึกอานาปานสติสำเร็จไหมครับ
ได้นะ จำไว้ได้แต่ว่าข้อบัญญัติ มันเกิดขึ้นทีหลัง นะแม้แต่พระอย่าลืมว่าปาราชิกบัญญัติต้นต้นบัญญัตินี่คือพระสุทิน อ่ะ พระสุทินเนี่ย นะ นะ อ่ะสมัยก่อนยังไม่มี วินัยตัวนี้ไม่มีมีแต่ธรรมวินัยเนี่ยเกิดทีหลัง นะ พระสุทินเนี่ยไปนอนกับภรรยา จนตั้งท้อง เพราะแกไม่อยากสึก แต่ครอบครัว อ่าพ่อแม่มีลูกชายคนเดียว อ่าอยากได้ลูกสืบวงศกุล ไม่สึกไม่เป็นไรแต่ขอให้ อ่าอ่ามีหลานก็แล้วกันอย่างเงี้ยพระสุทินก็เลยต้องไปนอนกับภรรยา นะ อ่าเพื่อจะให้มีลูก นี่แต่ต้องดูเจตนาด้วยนะ พระสุทินเนี่ยไม่อยากไปนอนนะแต่พวกพ่อแม่และ ภรรยาวิงวอนนะเพื่ออยากได้ลูกนะ
ได้ทายาทไม่สืบ
นะ ได้ทายาทไม่สืบสกุลพระสุทินก็ยังไม่สึกแต่ไปเสพเมถุนธรรมกับ ภรรยา ทีนี้ คนก็ไปฟ้องพระพุทธเจ้าว่าพระสุทินเนี่ยไปนอนกับผู้หญิง อ่า อ่าพระพุทธเจ้าก็เลยบัญญัติห้ามแต่พระสุทินเนี่ยเป็นต้นบัญญัติไม่ได้ปรับ นะเห็นไหมเพราะมันยังไม่มียังไม่เกิดนะ จำไว้ อ่ะ
คำถามจากคุณสิริการครับ สอบถามหลวงตาค่ะ ขณะป่วยหนักนอน ไอ ซี ยู ความดันต่ำมาก พูดไม่ได้ มีแต่อยากหลับ ไม่ได้กังวลอะไร ถ้าตายขณะนั้นจะไปไหนคะ
ไปสุคติแน่นอนต้องดูคติตอนที่จะดับนี่แหละนะ สุคติเนี่ย ถ้าจิตที่สงบที่เห็นอยู่รู้อยู่เนี่ยเนาะนะเนี่ยไม่ได้หวั่นไหวเนี่ยเรียกว่าสุขสุคติแน่นอนคติยังไงนะชะตากรรมอย่างนั้นนะเนาะจุดหมายก็อย่างนั้นอ่าถ้ากระวนกระวายดิ้นรนไปอย่างนั้นเนาะ หลวงตาอุปมาตอนใกล้จะตายเนี่ยหมายคนที่กำลังจะจมน้ำ นะ ตอนนั้นไม่มีสิ่งไหนที่จะมาคว้าแม้แต่ อะไรก็ต้องคว้าก่อนแหละตอนใกล้จะจมน้ำจิตตอนใกล้จะตายเนี่ยก็เหมือนกันเพราะฉะนั้นสำคัญมากไอ้ตัวเนี้ยเนาะจำไว้ เขาเรียกว่าจิตสุดท้ายนะ นะ พระพุทธเจ้าเรียกว่าวัวปากคอกอ่าอ่าอ่าจะนิมิตเห็นสิ่งไหนก่อนนิมิตไว้ว่าที่หมายที่ไปนั่นแหละเนาะ
จากพระอาจารย์สมควรครับ นมัสการครับ ทรงฌานมีลักษณะและอาการอย่างไรครับ
ก็ทรงความสงบ อ่ะ ธรรมาทารสัทธารีผู้ทรงธรรมนะ อ่าผู้มีธรรมผู้ทรงธรรมนะธรรมย่อมคุ้มครองผู้ประพฤติธรรมผู้ทรงธรรม นะหมายถึงทรงความสงบ ความสงบที่แท้จริงคือความสงบแห่งจิตนะไม่ต้องไปนั่งหลับหูหลับตาในถ้ำในภูนะ เนี่ยอย่าเข้าใจผิดอ่าการมีสติอยู่นะ อ่าตั้งมั่นอยู่เป็นมหาสติอยู่จริงๆเนี่ยไม่ได้ทำอะไรนะมันเด่นขึ้นมาเองมันรู้ขึ้นมาเองนะนี่เรียกว่าทรงฌานหรือเรียกว่าเจริญฌานการฝึกอานาปานสติเนี่ยไม่ได้เข้าฌานนะ เรียกว่าลัคนูปนิยฌานคือทรงไว้ เห็นอยู่รู้อยู่ ซึ่งความคิดนะเห็นอยู่รู้อยู่ที่เกิดขึ้นจริงๆอย่างเงี้ยนะ เป็นนักรบไม่ใช่นักหลบ ทุกข์ก็รู้สุขก็รู้ไม่สงบก็รู้สงบก็รู้แค่นี้นะเรียกว่าทรงฌานเนาะหรือทรงทุกสิ่งทุกอย่างไว้รู้ทรงตัวรู้ไว้เนาะ อ่ะ อย่าลืมนะฌานนี่แปลว่าเป็นคำกลางๆแปลว่าเพ่ง ฮะ แปลว่าเพ่ง นะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเธอจงเพียรเพ่งเห็นไหม อ่า เพราะฉะนั้นนะ อ่า วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ไม่มีสิ่งอื่นใดเจือปนนอกจากธรรมนอกจากนักปฏิบัติเนาะ แล้วก็ ขออนุโมทนากับญาติธรรมวันนี้ แม่ชีบวชใหม่อีกหนึ่งคนเนาะ อ่าขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัววัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ แล้วก็ขออนุโมทนา ญาติธรรมที่หลั่งไหลเข้ามา วันปลูกป่าวันที่สิบเอ็ดมิถุนายนนี้สำหรับวันนี้ วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์จะได้ไปบวช นาคอีกเจ็ดนาค แปดกับเนนเนาะเป็นนาคเนนเนาะเป็นแปดเนาะ อ่าแล้วก็ได้แม่ชีบวชก่อนอีกหนึ่งท่านเนาะ แล้วก็ขอ อ่า ขอ อนุโมทนากับบริษัท เชอร่าประเทศไทยจำกัดเนาะ ห้าห่วงเนาะแล้วก็บริษัทน้ำมันพืชเกสร บริษัทเหรียญไทยบริษัทแหลมทอง อ่า บริษัทกาลิเลโอ กาลิเลโอคอนโดมิเนียมชรัชดาเนาะแล้วก็บริษัทโกกิเนาะ แล้วก็เพื่อนๆทุกคนที่ร่วม และบริษัทพนสินกรุ๊ปเนาะคุณนายเก๋ ที่ร่วมมาทำ ลงทานเนาะสำหรับพรุ่งนี้เนาะ ฮะ แล้วก็บริษัทแหลมทองเนาะค้าข้าวเนาะโดยการนำของคุณเตี้ยเนาะคุณเตี้ย อืม ฮะ ก็ขออนุโมทนาสาธุการกับ ทุกทุกท่านเนาะสำหรับน้ำมันพืชเกสรเนี่ยโอ้ยเอามาเข้าครัวทุกวันน้ำมันพืชเกสรเนี่ยเปิดแล้วดื่มได้เลยนะ ฮะ วันนี้เจ้าของก็อ่ามาแล้วเนาะ อ่ากำลังเดินทางมาอ่า อ่าส่วนเมียมาก่อนแล้ว เมียนำหน้าอะไรต้นมัน อ่ะ เพราะฉะนั้นเนาะขออนุโมทนาสาธุการกับ ผู้ใจบุญผู้มีจิตศรัทธาต่อศาสนาเนาะและเมื่อวานนี้ บริษัทเชอร่าก็ได้ถวายปัจจัยมาอ่าเป็นการส่วนตัวเนาะ ถวายหลวงตาในในอ่าอะไรนะ ครบรอบหกสิบปีเนาะ โอ้โหนะสองล้านบาทเนาะสาธุ นะ จริงๆเกิดมากูก็ไม่เคยมีอายุมากขนาดนี้ ฮะ เพิ่งรู้ตัวเองว่าหกสิบถ้ากูยังไม่ตายกูจะเจ็ดสิบแปดสิบก็ไม่รู้นะเนี่ย เนาะเห็นไหม ไม่ตายง่ายๆอายุก็จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะแต่ความตายสั้นลงสั้นลงเข้าไปใกล้ทุกวันทุกวันนะเนาะเห็นไหมเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็เสื่อมไปดับไปเป็นธรรมดาอนิจจาวัฏสังขาราเนาะพวกเราอย่าประมาทมีสตินะมีสติมีสติเจริญสตินะนะผู้มีสติคือผู้ไม่ประมาทเนาะ อ้าวตั้งใจรับพร ยะถาวะริวะหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตรินัง เปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะจะมิชันตุสัพเบปุเรนตุสังกปา จันโดบรณโสยถามณีโชติลาโสยถา สัพปีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินาสตุมาเตภวะวันตรายโยสุขีดีกายุโกภวะอาภิวา ลนาสีริสะนิจังวุธาปจายิโนจัตตารโอ ธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภะลัง สาธุ โอ้เกือบบลอด